ผมชื่อนายภัทรพลคงดีครับ
สวัสดีครับ ผมนายชัชพงษ์คงกาครับ
สวัสดีครับ ผมนายนันทพงศ์จิตจำนงครับ
สวัสดีครับ ผมนาย Panyakorn Promwang ครับ
สวัสดีครับ ผมนายพานุพันธ์ใต้วงครับ
สำหรับวันนี้นะครับ พวกเราจะมาแนะนำ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ทำกลองปู่จานะครับ ซึ่งเป็นกลองพื้นบ้านในภาคเหนือนะครับ เชิญรับชมรับฟัง วัสดุต่างๆได้เลยครับ สำหรับนะครับกลองปู่จาจะมีอยู่ด้วยกัน 4 ลูกนะครับ ลูกนี้จะเรียกเป็นลูกใหญ่นะครับ ตรงข้างหน้านี่เราจะใช้หนังวัวนะครับ แช่น้ำยานะครับไว้ประมาณ2 เดือนนะครับ สาเหตุที่ใช้หนังวัวทำเพราะเวลาตีไป แล้วมันจะดังนะครับ ดังก้องนะครับ แล้วสำหรับ ตัวกลองนะครับดูกลองครับมาดูตัวกลองครับดูตัวกลองครับ ตัวนี้หลายที่นะครับ เราจะใช้เป็นถังน้ำมัน ไม่งั้นก็เป็นไม้แบบนี้นะครับ เราจะใช้กลึงให้มันข้างโล่งนะครับ โล่งข้างในเพื่อจะให้เป็นเสียงก้องกังวานนะครับ ดังไปทั่วทั้งหมู่บ้านนะครับ สำหรับในกลองปู่จานี้มันจะมีหัวใจอยู่ตรงไหนไม่รู้ครับ <laughs> ตรงนี้ครับสำหรับหัวใจกลองปู่จา นี่นะครับ เราจะเรียกว่าหัวใจกลองปู่จา สำหรับนี่นะครับ เราจะมาดูไม้นะครับสำหรับไม้ ที่ใช้จะมีอยู่2แบบนะครับ แบบนี้จะใช้ไว้ตีทำนองสะบัดชัยนะครับ หรือทำนองเร็ว จะให้เสียงที่หนักแน่นนะครับ นี่นะครับสำหรับอีกแบบนะครับ เราจะใช้ไว้ตีพุทธบูชานะครับ เราจะใช้เป็นหัวผ้านะครับ หัวผ้าแบบนี้จะทำให้เสียงนุ่มกังวานขึ้นนะครับ จะคนละแบบกันเลยนะครับ สำหรับ อันนี้เราจะใช้วัสดุเหมือนกันนะครับคือหน้ากลองจะเป็น หนังวัวหรือหนังควายนะครับ ที่แช่น้ำไว้นะครับสำหรับตัวข้างมันนะครับ ลูกข้างมัน แบบนี้ จะเป็นไม้นะครับ หรือถังน้ำมันนะครับ ที่เราทำกัน สำหรับตัวนี้เราจะเรียกว่าก้างนะครับ ก้างหรือที่วาง นะครับ ส่วนมาก ถ้าแบบตามวัดเราจะใช้อยู่กับที่เราจะใช้เป็นไม้นะครับ สาเหตุที่ทำจากไม้ก็เพราะ มันจะมีหนักแน่นนะครับ มันจะอยู่ได้รับน้ำหนักได้เยอะนะครับ แต่จะยากต่อการเคลื่อนย้ายนะครับ เพราะต้องตั้งอยู่กับที่ แต่ถ้าเราทำเป็นเหล็ก เราสามารถจะใส่ล้อตรงนี้ได้นะครับล้อตรงนี้ มันจะสามารถเคลื่อนย้ายได้ครับ สำหรับวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำกลองปู่จาก็มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ